ครับโครงการบริษัทประชารัฐปทุมธานีช่วยขายข้าวให้ชาวนาไทยนะครับ ดำเนินมาตั้งแต่ที่ท่านนายกรัฐมนตรีเห็นความเดือดร้อนของชาวนานะครับและทางกระทรวงมหาดไทยก็สั่งมาให้ทุกจังหวัดหาความช่วยเหลือหาวิธีช่วยเหลือนะครับของปทุมธานีเรา ข้าวปทุมนั้น ออกไปเยอะแล้วเหลือไม่มากนะครับเพราะฉะนั้นความเดือดร้อนก็ยังมีไม่มากแต่ที่เราให้ความสนใจก็คือ เราดูข้าวจากทางภาคอีสานซึ่งพี่น้องประชาชนพี่น้องชาวนาเขาเดือดร้อนเยอะ ก็มาดูกับว่าปทุมธานีเราเป็นเมืองตลาดเป็นเมืองที่มีการบริโภคสูงมีกำลังซื้อสูงแล้วก็ จับให้ชาวนาเจอกับผู้บริโภคโดยตรงไม่ว่าจะเป็นการขายปลีกอย่างเช่นที่วันนี้นะครับที่วัดโบสถ์สามโคกปทุมธานีเป็นวัดที่มีพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวเข้ามากราบไหว้
ครับ200
พระกันเนี่ยเยอะมากในวันเสาร์อาทิตย์วันหนึ่งก็หลายหลายพันคนเนี่ยเราก็มาขอความเมตตาจากท่านเจ้าคณะจังหวัดขอตั้งจุดขายข้าว
ท่านพระครูสังฆกิตติกรนิมนต์ถวาย
ในราคาชาวนาให้ผู้บริโภคนะครับ ก็จะทำอย่างเงี้ยวนเวียนไปเรื่อยๆในจุดที่มีคนเยอะๆในตลาดต่างๆเนี่ยทุกวันนะครับนอกจากนั้นเราก็จะขายตรงเข้าโรงครัวของ
ปู่โตนะครับ ตั้งแต่ท่านพระครูสังฆกิตติกรอุดมถวายนี่แม่ฉมัง
โรงงานอุตสาหกรรมซึ่งมีอยู่ 3,000 โรงงานของปทุมธานีเนี่ยอันนี้สั่งซื้อเป็นล็อตใหญ่ๆนะครับ
นิมนต์ด้วยครับนิมนต์ด้วย
ณขณะนี้เราขายได้ประมาณ220 ตันแล้วครับดำเนินการมา
พนมมือครับกล่าวถวายครับ
5 วัน ครับก็จะทำต่อเนื่องไปจนกว่าสถานการณ์ราคา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ข้าวสารจะคลี่คลายครับ
พุทธศาสเนอาโลกาสุขิตาโหตาสหัสปิยาติปิ ภวะตุสัพพมังคลังราคาตุสัพพเทวตา
โอเคครับ
สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสติภวะตุเต
รับน้ำมนต์รับน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคล และท่านนำน้ำไปดินเทคนต้นไม้นะผมคือมนต์นะน้ำไปปักพระแม่ธรณีครับ เนี่ยสายข้อมือเชิญนะเนี่ย นะครับเพื่อกุศลนะครับเนี่ยอย่างหนานะครับเขาเรียกกับวัดโบสถ์ วัดโบสถ์ก็โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ แต่เมตตานะครับเรื่องชาวนา อยากให้ได้รับมาแด่โสธรหรือจะบูชาไข่ต้มถวายไปที่หลวงพ่อโสธร สังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สังฆทานกับของบริวาร ทั้งหลายเหล่าเพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เอาไปถุงก่อนแล้วมาเมื่อไหร่อีกเนี่ย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มาเมื่อไหร่เดี๋ยวไม่มาแล้ว
ตลอด
วัฒนสีริจานิจาพุทธาปจายโนจตาโลธรรมวัฏติอายุวันโนสุขังภาลังเตอัตระตาสุขิตาวิรุณาพุทธเจ้า
ไม่งั้นน้องจะรับผิดชอบ
โยมดี
ที่กรมก็มีนโยบายจะช่วยชาวนาซื้อข้าว
ราคาชาวนาเลย
ไปหาวิ่ง ไม่มีซื้ออยู่
ไม่มีข้าวให้ซื้อ
เพราะว่า ไม่ใช่เพราะว่าจะไปขายกับกำลังคนที่อยู่ในแปลง
วิ่งเลย
คือช่วย
เอาอย่างนี้ก่อนเข้าไป
นะเดี๋ยวผมไปสั่งพระเข้าไปดี
ซื้อแล้วขายพี่ทหารจากที่อย่างเดียว
อ๋อไม่ได้หาข่าวก็มาตรวจปกติอยู่แล้วเดี๋ยว
นะครับนะสหกรณ์การเกษตรคลองหลวงนะจำกัด นะร่วมจำหน่ายข้าวสารนะครับตามโครงการประชารัฐปทุมธานี นะท่าน
นี่นะครับ
นะครับที่ลาน
อ๋อ
เอาอันนี้นะ
หน้าวิหารหลวงพ่อโสธรนะครับลานวิหารหน้าพ่อโสธร
อันนี้คือเราสีมาเองไอ้นั่นเอง
เรามีโรงสีเอง
มีลานหลวงปู่โตองค์ใหญ่
ลงสีเองใช่ไหมครับ
อยู่ที่เนี่ยอยู่ประทุมอยู่คลองหลวงนี่แหละ
นะมาจำหน่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวหอมมะลินะครับ
อ้าวหนูไอ้ถุงเขาเอาเงินของเดิมมาคืนด้วย
2 กิโล 5 กิโล15กิโล
นี่นะครับ
นี่ใช่ไหมภาษาใหม่ก็
50 กิโล
เอา
นะราคาก็ไปดูเอานะครับไปดูเอา
ซื้อไปเยอะๆเลยนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ
นะจะเป็นข้าวหอมผสมนะครับจะเป็นข้าวหอมนะจำหน่ายในราคานะครับยุติธรรมเป็นโครงการนะครับนะชาวนานะครับช่วยเหลือชาวนาในราคาถูกขยับเข้ามาครับ
ถูกนะครับ ของถูกครับมีหลายแต่มียี่ห้อ อ๋อไม่ขาดทุนครับ
ไม่ก็เมื่อกี้
เมื่อกี้เขาจ่ายราคาผิด
ขยับเข้ามาครับ
ขายร้อยเดียวขายร้อยเดียว
ลงรถแล้วจอดรถแล้วขึ้นมาก่อน
แบบนี้ งั้นอุดหนุนหน่อยครับอุดหนุน
นำน้ำไปดีเทหน้าหอทุกคนครับ ไปฝากพระแม่ธรณี
ชาวนาอยู่ที่ไหนรับเงินหน่อยเร็ว
ชาวนาเลยครับ
สังฆทาน
มา
ชาวนารับเงิน
ที่ต่อไป
ชาวนามา
ครับ
ทำแนวเบียดเถิดครับ
ชาวนาประเทศไหนวะเนี่ย
ไปหาหลวงพ่อใกล้ๆ
อันนี้อุดหนุนก่อนนะครับ
ถ้าขึ้นไม่ไหวนะ
อุดหนุน
ที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย